ตกลงได้
ทำร้ายปะ
ด้านนอนนี่ใช่ไหมนะ
ได้อยู่กับนี่
ตัวบางนั้นตัวบางนี้แม่
โอ้
ก่อนต้องไปได้
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เดี๋ยวเหรอ เบิ้งเลย
แล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว โอเค ตัวนี้ หันเขา หันเขาทางนี้เบื้องซ้ายมือ หันเขาทางนี้หันออกมาทางนี้หันออก หันออกกลับคืน เหยียบลงข้างนอก
เบิ้งใบพัดแม่ อันนี้คือการใบพัดใบพัดปิ้งด้านนี้จะ
แม่นบัดบัดบัด
อันนี้ก็ปิ้งนี้ก็โอ๊ต
เขาลงน้
บัดเวลาน่ะค่อยดื้อบัดเวลาน่ะค่อยดื้อ เอาเอาหันออกบัดหันออก
ำออกนี้
หันออก โอเค